โอเค <coughs> สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ การวางลายยังไงนะครับ ให้ลายตัวหูบัวตัวเนี้ย มันพอดีกับหน้ากากนะครับ ถ้าสมมุติว่า นะครับ เราวางเราหูบัวแบบนี้มาเนี่ย นะครับ เรามาวางเนี่ย ถ้าเราวางสูงไปเพื่อให้ลายมันครบ ใช่ไหม ขอบเนื้อเนี่ยมันก็จะเหลือน้อย ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยหูมันก็จะไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ห่วงเนี่ยมันก็จะอยู่สูงเกินไปนะครับ ห่วงตัวรูกลางเนี่ยมันจะอยู่สูงเกินไปทีนี้ถ้าเราขยับให้มันลงมาต่ำ ประมาณนี้ หูก็ตัวหูห่วงเนี่ยก็จะพอดีกับ ตัวหน้ากากนะครับ หน้ากากก็คือเส้นสีม่วงนี้นะครับ เส้นสีม่วงนี้นะครับ ผมลบทิ้งไปก่อนนะครับ มันจะเหลือเส้นสีม่วงแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราวางหน้ากากลงไปเนี่ย นะครับ ถ้าเรารวมไปเลยแบบนี้นะครับ เรารวมหูไปเลยแบบนี้นะครับ โอเค เวลาเราไปสแกนนะครับ ตัวแดงๆเนี้ย ตัวลายตรงหูเนี่ย มันก็จะถูกสแกนตรงนี้ ตรงด้านล่าง ตรงเมาส์ผมชี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลามันสแกนไปปุ๊บเนี่ย เวลาเอาหน้ากากไปวางครับ มันจะเป็นร่อง แล้วก็มันเป็นรอย ดังนั้นมันจะไม่สนิท มันจะไม่เสมอ มันจะไม่สวยนะครับ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ให้ลายตัวนี้มันพอดีกับขอบหน้ากากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแบบนี้นะครับ กด Ctrl Z ถอยกลับมานะครับ วิธีการทำเกร็ดเล็กๆตรงนี้นะครับ ถ้าใครรู้อยู่แล้วก็คุณก็รู้ไปนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ก็เอาไปใช้นะครับ นะฮะ ก็ ตรงนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ เส้นตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นหน้ากากเส้นสีม่วงนี้นะเนี่ยเส้นนี้นะ จะเป็นเส้นหน้ากากที่เราตัดไฟนะครับ แล้วเวลาเราวางลงไปบนแกนอ่ะ มันจะอยู่ขอบตรงนี้นะครับ ให้เราทำการ Copy เส้นหน้ากากหนึ่งเส้นนะครับ เส้นตัดนะ Copy Ctrl C Ctrl V นะครับ Copy ไว้หนึ่งเส้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลายตรงนี้นะครับ ให้เรากรุ๊ปรวมให้เป็น ชิ้นเดียวกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบสีแดงๆนี่นะกรุ๊ปให้มันเป็นเส้นเดียวกันนะครับ เราจะทำการตัด เพื่อให้ลายตัวแดงๆเนี้ย มันพอดีกับเส้นขอบหน้ากาก แล้วมันจะไม่ถูกสแกนลงไปนะครับ มันจะไม่ไปสแกนโดน เนื้อด้านล่างนะครับ แล้วก็หูห่วงเราก็อยู่ในจำนวนที่เต็มนะครับ โอเค หลังจากเรา Copy เส้นสีม่วงแล้วนะครับ ให้ทำการกดคลิกที่เส้นสีม่วงและกดชิปค้างไว้นะครับ แล้วมาจิ้มที่ลายสีแดงๆนี้นะครับ ปั๊บหนึ่งครั้ง แล้วมาดูฟังก์ชันนี้นะครับ ด้านบนนะครับ Black Min Font นะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็หมดไปหลายขวดแล้ว <laughs> นะครับฟังก์ชันนี้ดูตามเมาส์ผมนะ กดคลิกหนึ่งครั้ง ปั๊บเราก็จะได้ลายที่ เวลาสแกนเนี่ยมันก็จะสิ้นสุดแค่ตรงขอบหน้ากาก ทีนี้ เราทำตรงสีเขียวนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับ ให้ทำการกด copy เส้นม่วงเหมือนเดิมนะครับ Ctrl C Ctrl V ที่เส้นม่วงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ กด ชิปค้างไว้นะครับ กดที่เส้นสีเขียว เส้นขอบที่เราจะให้สแกนเนาะ กดฟังก์ชันเดิมนะครับปั๊บหนึ่งครั้ง โอเค ทีนี้เราลองมายกดูนะครับ เราลองมายกดูนะครับ ยกดูหนึ่งครั้งปั๊บ เห็นไหม นึกภาพออกยัง เวลามาสแกนเนี่ย มันก็จะสแกนแค่สิ้นสุดแค่ตรงนี้นะครับ มันก็จะสแกนสิ้นสุดแค่ตรงนี้ ซึ่งมันจะพอดีกับ เส้นขอบหน้ากาก เห็นไหมครับ เวลาเราวางหน้ากากลงไป ลายเราจะไม่สแกนลงไปเกินเนื้อขอบหน้ากาก เพราะเวลาเราประกบอะถ้ามันสแกนลงมาด้านล่างตรงเนี้ย จากที่เราวางตอนแรกนะ ถ้าเราสแกนวางลงไป เลยแล้วนะ เราไม่มีการตัดไม่มีการทำอะไรนะ มันจะสแกนลงไปเวลาเราเอาหน้ากากไปประกบมันจะไม่พอดี ดังนั้นนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการรวมเส้นนะครับ เส้นแดงกับเส้นฟ้านะครับ คือเส้นตัดนะครับ รวม เราก็จะได้เส้นหูบัว ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นแกนหูบัวนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเส้นหน้ากาก ผมแยกให้ดูเนาะจะได้เห็นภาพนะครับ เห็นไหม เวลาเราสแกนเนี่ยเห็นไหมเวลาเราสแกนหูอ่ะมันก็จะสิ้นสุดแค่ตรงโค้งนี้ มันก็จะเป็นโค้งที่มันพอดีรับกับหน้ากากนะครับรับกับหน้ากากตัวนี้ เห็นไหมครับ เวลาเราเอาหน้ากากไปวางปุ๊บมันก็จะได้พอดี เสมอกันเลย มันจะทำให้ดูเหมือนว่าลายเราไม่ ลายเราดูเต็มนะครับ ซึ่งถึงแม้เราวางหน้ากากลงไป มันก็จะไม่ถูก เลเซอร์สแกนเนื้อนะครับ บางท่านอาจจะใช้วิธีการแบบ อยากให้ลายเต็มก็ยกขึ้นไปสูง พอยกขึ้นไปสูงเนื้อหูบัวมันก็จะเหลือน้อยนะครับ ก็วันนี้ก็แนะนำเท่านี้นะครับ ก็ เกร็ดเล็กๆแบบนี้นะครับ อาจจะ นะครับ อาจจะมีมาเรื่อยๆ หรืออาจจะหายไปเลยก็แล้วแต่นะครับ ก็ อยู่ที่ว่าจะมีคนดูไหมมีคนสนใจไหมนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่รู้ก็รู้ไปนะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ก็มันจะได้ เวลาทำงานมันก็จะได้ดูสวยดู smooth ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมปิดเส้นม่วงก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราหน้ากากไปวางเนี่ยเส้นดำๆเนี่ยมันก็จะเสมอกับลายเห็นไหม มันจะเลเซอร์มันจะไม่ถูกสแกนลงไปนะครับ ก็ มาแนะนำให้นะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ ก็ตึงๆแล้วล่ะนะครับ ก็โอเค แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ